ข้อดีอย่างหนึ่งการขายซาวโดคือ คนที่มาทำ แล้วก็ขายจริงจังอาจจะยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นคู่แข่งเราก็อาจจะน้อย
แข่งในตลาดน้อยอยู่
แล้วเราก็มั่นใจว่า ไม่ใช่มั่นใจเราเชื้อเชิญเลยว่าอยากให้ทุกคน มาขาย งงไหมฮะ ไม่งงใช่ไหมฮะ
หนูกำลังคิดถึงอุปสรรค
มาขายเลยครับมาขายเลยครับ เพราะอะไร มันยาก
<laughs> นั่นน่ะสิ
ขายเลยไม่เป็นไรไม่กลัวคู่แข่งเพราะว่าเรามั่นใจว่ามันยาก
เออ
มันเหมือนถ้าเราทำง่ายๆ ทุกคนก็เข้ามาทำกันทุกบ้านก็ทำได้หมดแต่ตัวเนี้ยเผอิญเราแอบรู้มาเฮ้ยมันยากนี่หว่าเพราะนั้นอยากทำมาเลยครับขายเลย
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยไม่กลัวว่าจะมีคู่แข่งหรือเปล่าเพราะว่าเราอยากให้มีด้วยซ้ำเรามันจะได้ทำให้แบบว่าของยากมันกลายเป็นของง่ายหรืออะไร
อ่าคือณวันนี้ทั้งด้วยการเรียนยังไม่เรารู้สึกว่ามันยังไม่จบสำหรับเราเลยต้องเรียนรู้กันไปแล้วก็
ใช่ครับ
ปริมาณก็อยากอยู่ในในขอบเขตที่เราสามารถจัดการได้ใน
คือก็วางแผนเอาไว้ว่าอยากจะให้ใหญ่กว่านี้แล้วก็สามารถที่จะแบบ เป็นกิจการ ที่มั่นคงได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยครับก็วางวางแผนเอาไว้อาจจะเป็นปีที่ห้าหรือตอนนี้มันประมาณขึ้นปีที่สี่แต่ตอนนี้เราเราคุมคุณภาพเอาให้มันนิ่งก่อนอันนี้ก็ พูดได้อย่างเปิดเผยเลยว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งระดับแบบว่าเชฟคนอื่นที่ทำกันมาหลายปีเรา เราอยากจะให้ตัวเองไปใกล้เคียงตรงนั้นก่อนอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้เท่าที่ทำเนี่ยน่าก็จะเต็มมือละ มากกว่านี้ก็น่าจะตึงมืออืม สวัสดีครับเกรทบัณฑิตเทียนรัตน์นะครับเจ้าของร้านแมวดิ้นเบเกอรี่นะครับทำ sourdough นะครับ sourdough หรือว่าขนมปังเปรี้ยวสไตล์ฝรั่งเศสนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าไมโครเบเกอรี่ก็คือเป็นร้านครัวเล็กๆเท่านั้นเองอยู่ในหมู่บ้านอย่างอันนี้เราซื้อบ้านน็อกดาวน์มาตั้งเป็นคล้ายๆสตูดิโอเล็กๆแล้วก็ สามารถที่จะขายออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้าน นะครับก็รับออเดอร์อยู่กับ โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องทำงานทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวเลย รับออเดอร์อย่างตอนนี้ก็รับอยู่ที่ประมาณรอบหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก้อนนะครับ เดือนหนึ่งเราก็เปิดประมาณสามรอบอะไรประมาณอย่างนี้ก็คิดว่า ด้วย จำนวนคนที่ทำก็จริงๆมีไม่กี่คนเท่านั้นเองก็คิดว่าประมาณนี้เราเราทำได้อาจจะน้อยกว่านี้ได้แต่ว่าอย่าเลยนะ แต่ว่ามากกว่านี้อาจจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นในอนาคตเดี๋ยวก็จะต้องดูกันไปว่าจะแบบสามารถที่จะขยายได้มากกว่านี้ไหมเพราะก็มีลูกค้าบ่นเหมือนกันว่าแบบเดือนหนึ่งเปิดแค่สามรอบเองมันไม่ไม่ทันใจอะไรเงี้ยรอนานอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำได้ประมาณนี้
วิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจังหวะที่อยู่ตรงนี้
อย่างเมื่อเช้านี่ตีสี่วันอบแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยตื่นตีสอง
อ่าฮะ
คือจะ
ต้องเช้าขนาดนั้นเลย
เช้าขนาดนั้นเพราะว่าตีสองเนี่ยเลิกเกือบทุ่ม ไม่ได้หยุดเลย
เพราะว่าด้วยด้วยเวลาด้วยเวลาในการอบต่อต่อรอบมันค่อนข้างใช้นานหรือว่ายังไงเลยทำให้เราต้องแบบเริ่มเช้าตรู่แล้วก็กว่าจะเคลียร์ครบ
ยืนตลอด
จำนวนต่อวันอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อ ซาวร์โดหรือว่าการทำขนมปังเนี่ยมันเหมือนเรา อยู่กับสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรามองไม่เห็นแล้วเราก็บังคับเขาไม่ได้ในที่นี้มันก็คือพวก ยีสต์หรือว่าแบคทีเรียที่มันทำให้เกิดกรดแลคติกทำให้เปรี้ยวเนี่ยเขาจะทำงานของเขาไปเรื่อยๆนั่นก็คือ มีชีวิตก็คือกินแป้งแล้วก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาทำให้ขนมปังซึ่งเร่งไม่ได้ เร่งได้เหมือนกันเช่นอุณหภูมิสูงๆจะกินไวอุณหภูมิต่ำๆใส่ตู้เย็นก็จะกินช้า
อ่า
แต่ว่าเราก็ด้วยอากาศเมืองไทยประมาณนี้มันก็เลยค่อนข้างชัดเจนว่า มันจะใช้เวลาเท่าไหร่อย่างเช่นมันจะขึ้นสามเท่าภายในสามชั่วโมงประมาณนั้นนะครับซึ่งพอมันขึ้นสามเท่าปั๊บเราต้องใช้งาน
ต้องรีบอบละ
นั่นหมายความว่าเราในระหว่างสามชั่วโมงเราเร่งไม่ได้
อือหือ
เราก็เลย มีเวลาที่ค่อนข้างชัดเจนว่า ตามสัดส่วนของจำนวนที่เราทำเช่นสมมุติเราจะทำแค่สิบก้อนเราอาจจะสามชั่วโมงตรงนี้เสร็จละแต่พอเราทำยี่สิบเฮ้ยยีสต์ไม่พอสามชั่วโมงเราทำไม่ทันเราต้องเลี้ยงต่อมันก็เลยจะบวกบวกบวกไปมันก็เลยมาลงเอยที่ตอนนี้ทำอยู่ที่ รอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก้อนเนี่ยเลยต้องใช้เวลาตั้งแต่ตีสองถึงหกโมงเย็น
โอ้โห
เพราะยีสต์นี่แหละ
อ่า
เพราะยีสต์ยีสต์ยีสต์เสร็จเราก็ต้องมารอให้เขากินกว่าจะขึ้นขึ้นขึ้นอีกหกชั่วโมงอะไรเงี้ยครับมันจะคล้ายๆว่าชนไปเรื่อยๆชนไปเรื่อยๆก็เลย เป็นเวลาที่เราเร่งไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆเราแบ่งชัดเจนเลยคือวันที่เราเขาเรียกว่าวันนวดแป้ง
อ่า
หนึ่งวัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็วันอบก็คือวันนี้อีกหนึ่งวัน
แสดงว่าอันนี้อันที่อบวันนี้คือทำเมื่อวาน
ทำเมื่อวานแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้
เพื่อ เพื่อให้ยีสต์เขาทำงานอย่างที่ว่า
ทั้งหมด ข้ามคืนสิบแปดชั่วโมง ถึงจะทำให้มันเกิดแบคทีเรียที่ตัวที่บอกอะครับมันจะค่อยๆแบคทีเรียตัวนี้มันจะค่อยๆเกิด แต่ถ้าเราทำวันเดียวแบคทีเรียตัวนี้จะยังไม่มาเราจะอบตั้งแต่เมื่อวานก็ได้แต่มันจะไม่เปรี้ยวเพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาข้ามคืนเนี่ยในการทำทำให้แบคทีเรียตัวนี้มันเกิดขึ้นมาพอมันเกิดข้ามคืนหรือเกิดมากขึ้นวันนวดอาจจะเกิดนั่นแหละแต่ว่าอาจจะยังน้อยอยู่
อืม อ่า อืม
นะฮะพอพอเราข้ามคืนเนี่ยก็ค่อยๆดื่มด่ำดื่มด่ำให้ยีสต์เขาทำงานไปช้าๆพอเช้ามาแล้วก็ค่อยๆออกจากตู้เย็นแล้วเราก็ พร้อมที่จะ อบได้เลยแต่ว่าเตาก็ต้องวอร์มอีกหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับต่อก้อนประมาณสี่สิบห้านาที
นั่นสิมันต้องใช้เวลา
ฮะ สี่สิบห้านาทีแต่ว่าเราอบ ทีครั้งละสิบสองก้อน
ค่ะ
ครั้งละสิบสองก้อนก็เลยใช้เวลา แต่อย่างอย่างไรก็ดีก็ต้องด้วยความที่เตาเรามีแค่สองชั้นมันก็ทยอยทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเสร็จประมาณอบเตาสุดท้ายอาจจะประมาณบ่ายสามแต่ก่อนเปิดเจ็ดรอบ ต่อเดือนแต่ว่ารอบหนึ่งมันน้อยห้าสิบก้อน สามสิบก้อนสตาร์ทตั้งแต่สามสิบก้อนจนมาถึงห้าสิบก้อนจนมาเจ็ดสิบจนมาเก้าสิบจนมาร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบก็เลยพบว่า ถ้าอย่างนั้นเราทำสามรอบก็ได้แล้วเราทำทีเดียวเลย
อ๋อ
อาจจะดีกว่าที่เราเปิดถี่ๆแล้วก็ทำน้อยอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยเหมือนกับวิวัฒนาการมาเรื่อยๆโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่า คือจริงๆสตาร์ทร้านมาจากตอนที่อยู่คอนโด เราทำขนมปัง หัดทำเป็นเตาที่อยู่ด้านหลังตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วที่คอนโดสมัยนี้ก็แคบ เราก็เลยโอ้แคบเหมือนกับสำนวนไทยนะแมวดิ้นตายเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยเรียกว่าแมวดิ้นครัวแมวดิ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันสตาร์ทมาจากว่าที่มันแคบแต่ว่า พอวันหนึ่งที่เอ๊ะเราอยากจะลองทำจริงจังเราย้ายมาที่บ้าน แต่ว่ามันก็ยังใช้เนื้อที่ ไม่เยอะอยู่ดีก็คือห้องนี้มันสามคูณสี่เมตรเท่านั้นเองเอาจริงเล็กกว่าที่คอนโดอีกในการวางเตาวาง ตู้เย็นอะไรเออมันก็ได้มันก็เลยก็เลยกลายเป็นเหมือนแมวดิ้นเบเกอรี่ไปก็คือที่แคบๆเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ก็คือเหมือนเป็นคอนเซปต์เลยแต่จริงไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นคือ
เริ่มของการเป็นอาชีพได้
ด้วยวิชา ชีวิตที่ผ่านมาทำหลายอย่างเป็นบรรณาธิการข่าวเป็น นักเขียนเป็นอะไรหลายสิ่งเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วมีช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเราอยากหาวิชาชีพที่มันจับต้องได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อา
วิชาชีพเหล่านั้นมันก็นับได้แต่มันรู้สึกว่าเออเราอยากลองเป็นผู้ประกอบการดูบ้างเพราะทั้งชีวิตไม่เคยจะไปทางศิลปินซะมากกว่าไปเรียนทำหนังอะไรเงี้ยครับ ก็เลย ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องขายของแต่ว่าจะขายอะไรก็คิด มีช่วงที่หาตัวเองนานมากไม่ไม่ใช่ว่าทำหมายว่าหัดวาดอะไรที่เป็นวิชาชีพจริงๆอะไรเงี้ยครับ
หาสิ่งที่ตัวเอง
แล้วก็ไปพบ เอาวันหนึ่งว่าเออทำขนมปังก็ไม่เลวนะอะไรเงี้ยครับ ก็เลย
ทำไมต้องเป็น ซาวโด อะ
ตอนนั้น ไปอ่าน น่าจะเป็นพี่สาวมั้งฮะเอาซาวโดมาให้ชิมว่าเป็นของเพื่อนเขาทำแล้วเราก็พบว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นขนมปังที่ประหลาด เนื้อก็หนึบสู้ฟันมากเลย แล้วก็มีความอาจจะตอนนั้นยังไม่ได้ สังเกตเรื่องเปรี้ยวหรืออะไรแต่รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นขนมปังที่แปลกแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดจะแตะเลยเพราะรู้สึกว่ามันยากไป
อืมอืม
แต่พอวันหนึ่งที่ลองทำขนมปังทั่วๆไปแล้วก็พบว่า โอ้คู่แข่งมันก็เยอะนะ คนกินเยอะแต่คู่แข่งก็เยอะเราน่าจะหาอะไรที่มัน อาจจะทำยากหน่อยแล้วก็เลยนึกถึงซาวโดนี้ได้
อืม
พอเข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆแล้วก็พบว่ามันเขามีเปิดสอน
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนเลย ก็เลยไปเรียนก็หมดค่าเรียนเป็นแสนเหมือนกันฮะ
ค่าเรียนแพง
หลายคอร์สไปเรียนสองโรงเรียนโรงเรียนละสามคอร์สไปเรียนหมดเลยเท่าที่เขาจะสอนอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาฝึกอีกประมาณหกเดือน เททิ้งเทขว้างเลยมันก็ยากสมชื่อเลยยากใช้ได้เลย
วิตใหม่มาแล้ว เติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึก
ความยากก็คือ
ขอบคุณที่อยู่
ง่ายๆเลยเราต้อง เอ่อเหมือนกับ ต่อรองอยู่กับยีสต์เนี่ยครับความยาก
เล็กๆที่ว่าเนี่ยในการที่จะขึ้นรูปในการ
แค่เลี้ยงให้รอดก็ ยากแล้ว
อ่า
ถ้าเราลืมเราไม่ไว้ตู้เย็นก็ตาย
เป็นที่แตกต่างจากยีสต์ขนมปังทั่วไปยังไงบ้างคะ
คือยีสต์ทั่วไปเนี่ยมันเป็นราชนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่ายีสต์ธรรมชาติเนี่ยเขาก็เป็นเป็นหนึ่งในราชนิดหนึ่งนั่นแหละเพียงแต่ว่าพอเราเลี้ยงเขา เอ่อด้วยแป้งด้วยน้ำอย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้เขาเกิดแบคทีเรียชนิดหนึ่งขึ้นมา
อืม
เรียกว่า lactic acid bacteria
ค่ะ
ย่อว่า แอล เอ บี ตัวนี้จะเป็นแบคทีเรียที่ ทำให้เกิดกรดแลคติกมันจะมีรสเปรี้ยวซึ่งมันก็จะเป็นกรด ตัวเดียวกันกับที่อยู่ในพวกโยเกิร์ตกิมจิอะไรพวกนี้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าเอ้ยจริงๆคนก็ชอบกินอะไรที่เป็นรสเปรี้ยวอยู่เหมือนกันนะกิมจิเราก็กินได้โยเกิร์ตเราก็กินได้
อืม
แต่ว่าขนมปังสมัยก่อนเมื่อเริ่มแรกเป็นพันๆปีแล้วเขาก็เขาก็ทำแบบนี้แหละคือเขาก็เอายีสต์ธรรมชาติเพราะสมัยนั้นยังไม่มีการไปสกัดเอายีสต์ในห้องแลบออกมาเพราะนั้นมันก็คือเหมือนกับย้อนกลับไปทำสิ่งที่เรียกว่าโบราณเลยอ่ะเนี่ยเราทำเหมือนกับเมื่อสักสามสี่พันปีก่อนเขาทำกันก็ทำแบบนี้
คือก็เป็นความดั้งเดิมของขนมปังเพียงแต่ว่าตอนหลังๆมาเพื่อให้อำนวยความสะดวกในการใช้เฉยๆเลยกลายรูปไปเป็นยีสต์อย่าง
ใช่จริงๆมันคือขนมปังพื้นฐาน ใช่แล้วความเปรี้ยวตรงนั้นมันก็เลยหายไปคนเมื่อหลายพันปีก่อนเขากินขนมปังเปรี้ยวเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าสิ่งที่ตามมามันก็คือความที่เราต้อง ต้องต้องดูแลยีสต์ การที่เราจะแบบ ให้มันพอดีกับเวลาที่ เขาแข็งแรงที่สุดและเราต้องใช้เราต้องไม่ไปใช้เขาตอนที่เขากำลังอ่อนแอหรือต้องไม่ไปใช้เขาตอนที่เขายังไม่ตื่น แล้วเราทำเยอะถ้าเราทำก้อนเดียวเนี่ยเหมือนที่เราเห็นตาม YouTube ก็มักจะสวยเสมอเพราะว่าก้อนเดียวเราคุมได้แต่นี่ทำแบบร้อยเจ็ดสิบก้อนอย่างเงี้ยมันก็ มันเลยยากตรงนี้ว่าเราจะคุมไงให้ทุกก้อนมันแบบ ออกมาแบบใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยครับ เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเริ่มใช้ได้แล้ว
คือได้แล้ว
จะออก
ได้ สวยละ
คือการใช้ได้เนี่ยมันจะต้องกลมๆหน่อยมีดูมีเนื้อมีหนังมีหูยกขึ้นมานิดนึง
อ่าและด้วย process ที่ว่ามาความยากที่ว่ามาเอกลักษณ์ของ ซาวร์โด อ่าสำหรับคนที่ชิมครั้งแรกจะต้องได้ความเป็นรสเปรี้ยว
คือเขาก็มักเขาก็มักจะพูดกันว่ามันมีรสชาติซับซ้อนคือหมายความว่าด้วยความที่มันมี รสเปรี้ยวเบาๆแล้วก็มีรสเค็มบางๆอะไรต่างๆเนี่ยเวลาทานเข้าไปเคี้ยวนานๆเราจะมีแบบโพรงจมูกอะไรเงี้ยนะครับเหมือนกับว่าไอ้ตัวของ กลิ่นรสเนี่ยมันก็จะเข้าไปอบอวนคือแนะนำให้เคี้ยวแล้วก็ลองแบบว่าอาจจะเคี้ยวแล้วทิ้งไว้นานๆนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกเฉพาะตัวเหมือนกัน
เทคนิคในการเคี้ยวก็
ใช่ครับมันอันนี้จะต่างจากขนมปังทั่วไปที่มันก็จะมีรสชาติเดี่ยวๆ
ใช่ใช่
และอีกอันนึงที่แตกต่างแน่ๆก็คือตัว texture หรือว่าผิวสัมผัสมันจะมีความหนึบ มันจะมีความแบบสู้ฟันนิดๆ
อา
ซาวโดมันก็เลยเป็นอะไรที่ว่าคล้ายๆ อาอาหารหรือว่าผลไม้หรือบางอย่างที่คนชอบแล้วก็ไม่ชอบอันนี้เหมือนกันบางบางคนกินก็บอกไม่ชอบ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็คือแล้วแต่เป็นประสบการณ์แต่บางคนเอ้ยติดใจ ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับถ้า เป็นขนมปังแบบพื้นฐานเลยเขาจะเรียกว่า plain อย่างตัวนี้ครับ
อือฮึ
ก็จะเป็น มีแค่แป้งน้ำเกลือยีสต์เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะ เรียกว่าแบบจะเรียกว่าจืดก็ได้คือหมายความว่าถ้าเทียบกับอันที่มันมีผลไม้แห้งรสหวานเปรี้ยวหรือว่าชีสมีรสมันอะไรเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ อ่า
โดยมากถ้าเป็นตัวนี้ก็อาจจะทานแทนข้าวได้เลย
ค่ะ
อย่างตอนผม diet เงี้ยผมก็เอามาหั่นหั่นหั่นมื้อหนึ่งสองแผ่น
อืม
ทานกับอาหารปกติได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มันเพิ่มรสชาติขึ้นมาหน่อยเนี่ยอันนี้ก็ทานเปล่าๆได้เลย
ค่ะ อ่า
อร่อยแน่นอน
ตัวนี้จะมีส่วนผสมอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ walnut cranberry ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น
อ้าววอลนัท
walnut double cheese แล้วก็จะมี mixed fruit อีกตัวหนึ่งซึ่งมันก็คือ walnut cranberry ที่เติมผลไม้แห้งเข้าไปเยอะๆและเอกลักษณ์ของแมวดิ้นอย่างหนึ่งคือเราเราให้เยอะมากจุก ใส่แบบว่ามือมือเติบมือหนักอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
จนบางทีก็หนักไปเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีผลต่อขนมปังบางทีมันจะมันหนักมันบางทีมันขึ้นไม่ไหวเราใส่เยอะมาก
ค่ะ
คือเราทำเหมือนที่เราอยากจะกิน
วิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝันทุกวันยังไงก็ได้รู้สึก
ถ้าจะวัดจากลูกค้า
จะว่าคนที่อยู่ตรงนี้
ที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ใน แตะประมาณน่าจะประมาณเท่าที่ หมุนหมุนเวียนเข้ามา เป็นตัวเลขได้อาจจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน
อันนี้เฉพาะ
แล้วขายไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ก้อน
เฉพาะของเราเฉพาะลูกค้าของเรา
ของเรา ภายในระยะเวลาตอนนี้กำลังจะขึ้นปีที่สี่
ปีที่สี่
ใช่ครับ
แสดงว่าธุรกิจนี้เกิดช่วงโควิดก้ำกึ่งกำลังจะจบโควิดแล้ว
ใช่ครับเกิดเพราะโควิดก็ว่าได้เพราะว่า
อ่าทุกคนติดอยู่กับที่ตอนนั้น
ใช่เราเริ่มหัดขายออนไลน์อะไรต่างๆฉะนั้นถ้าจะวัดจากตัวเลข
อ่า
ของจำนวนที่ขายไปทั้งหมดตัวเลขของลูกค้าก็อาจจะบอกว่าได้ว่าเป็นที่รู้จักระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ว่าเราก็ยังคงต้อง ยิงโฆษณาอยู่เรายังคงต้องแบบ ทำคลิป โฆษณาอะไรต่างๆอันนี้ก็ยังขาดไม่ได้คือยังไม่สามารถที่จะแบบเหมือนกับอยู่ด้วยตัวเองแล้วก็ <laughs> ใครๆก็ ทักมาซื้ออย่างอย่างยังไม่อย่างนั้นคือเรายังต้องยิงโฆษณาทุก จริงๆก็คือจ่ายค่าแอดโฆษณาทุกวัน วันละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยทุกวัน เพราะฉะนั้นเราจะมีงบที่จะต้องใช้ไปกับค่าโฆษณาเดือนหนึ่งนี่ก็ไม่น้อยเหมือนกันเออ ผมคิดว่ามันก็เป็นธรรมชาติ ของคนที่ชอบกินขนมปังก็คือหมายความว่า ก็จะสรรหาอะไรที่มาใหม่อะไรที่เป็นกระแสช่วงหนึ่งย้อนไปนานแล้วอาจจะคัพเค้กขยับมาครัวซองเมื่อสัก สี่ห้า ปีก่อน จนมาตอนนี้ชิโอะปังมีโชกุปังอะไรอย่างเงี้ยครับ ซาวร์โด ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นกระแสอย่างนั้นหรือยังแต่เท่าที่สังเกตจากตัวเลขของคนที่เริ่มกิน มีจำนวนเยอะขึ้น และก็ค่อนข้างจะยั่งยืนกว่าการเป็นกระแสเพราะถ้าเป็นกระแสเนี่ยบางทีขึ้นลง ใช่ครับแต่อันนี้เราจะเห็นว่าเอ้ย การยืนระยะของคนทานเยอะขึ้น เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็มีคนที่เปิดใจจะทานเยอะขึ้นคนที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วก็ ก็ทานอยู่แล้วแล้วเขาก็ วนเวียนที่จะหาร้านนั้นร้านนี้ด้วยใช่ไหมฮะเพราะแต่ร้านก็อาจจะ character ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นกระแสแต่ว่า มีความยั่งยืนในระดับที่ต้องน่าแปลกใจอยู่เหมือนกันเอ่อด้วยความที่จัดอยู่ในสถานะขนมปังสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงไม่ต้อง โฆษณามากหมายความว่าคนที่ทานเพื่อสุขภาพอยู่แล้วก็สรรหาอะไรที่เป็นเพื่อสุขภาพอยู่แล้ว
อืม
ส่วนคนทั่วไปที่ไม่ได้ต้องการอาหารสุขภาพก็ก็ทานได้เพราะว่าก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
วันหนึ่งลองทานแบบอร่อยวันหนึ่งลองมาทานแบบเอ้ยจืดหน่อยหรือเปล่าเปรี้ยวนิดนึงเอ้ยแต่มันมีพรีไบโอติกอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าตลาด ของเขาอะนอกจากจะสุขภาพแล้วมันก็กว้างไปถึง ตลาดทั่วๆไปด้วยคือได้ทั้ง
อืม
mass ได้ทั้งอินดี้จริงๆยังต้องจัดสถานะของ
อืม
ซาวร์โดเป็นอินดี้อ่ะคือเป็น
อินดี้ใช่ใช่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มอย่างนั้น
อินดี้อ่ะคือ <laughs> แต่ mass ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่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 แตะอะไรที่เป็นอินดี้แต่คนที่อินดี้อาจจะไม่กลับไป
แม้เฉพาะกลุ่มของเขาอีกแหละ
mass ถูกไหมฮะคนที่ ทานเพื่อสุขภาพเขาอาจจะไม่กลับไปกินอะไรที่มันอร่อยปากละแต่คนที่เขากินอร่อยปากเขากินได้ทั้งสองอย่างเพราะนั้นเราไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่ว่าเราเป็นอินดี้ คือเราเปิดใจว่าโอ้ mass เขาก็กินเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าตลาดไม่ได้แคบอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ยตัวนี้เขาจะมีพรีไบโอติก
วีไ
ซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกอีกทีหนึ่งถ้าโปรไบโอติกก็จะเป็นพวกของที่ไม่ผ่านความร้อนโยเกิร์ตเอยกิมจิเอยแต่ตัวนี้จะมันมันผ่านความร้อนมันจะเป็นลักษณะพรีไบโอติกแต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องหาจาก ซาวร์โดแล้วอะไรก็มีผักผลไม้มันก็มีพรีไบโอติกอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็เป็นประโยชน์กับร่างกายในในกระบวนการที่ต้องใช้ของเขา
อืมแต่ก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วอีกอันนึงที่เป็นประโยชน์แน่นอนก็คือว่าไอ้ตัวยีสต์ธรรมชาติเนี่ยเขาจะช่วยย่อย คาร์โบไฮเดรต ไปบางส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดัชนีน้ำตาลของ ซาวร์โดเนี่ยมันจะต่ำ
อ๋อ
กว่าขนมปังทั่วไป
ขนมปังดัชนีน้ำตาลต่ำ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบพอเราทานในแทนที่ร่างกายจะต้องย่อยไปแบบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีเขาช่วยย่อยไปบ้างละบางคนที่บอกว่ากินขนมปังแล้วอาจจะท้องอืดเลยบางคนก็แบบ ไม่อืดก็มีอะไรเงี้ยครับ
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจังหวะ
ตอนตอนแรกเปิดตลาด
ที่อยู่ตรงนี้
เริ่มเริ่มขายออเดอร์แรกๆเราเริ่มต้นยังไงคะ
ช่วงแรกก็ทดลองขายช่วงโควิดก็คือมีกรุ๊ปไลน์ในหมู่บ้าน
อือฮึ
เราก็ทำขนมปังปกติแล้วก็ลองขายดูไม่เกิดมาไม่เคยขายของเลย แล้วจนกระทั่งว่าเออเราจะลองเป็นทำ sourdough แล้วเราก็ลงขาย ในกรุ๊ปไลน์หมู่บ้านไม่ได้ละเราก็เลยลงในเอ่อ Facebook ส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็มีเพื่อนๆช่วยซื้ออะไรไปแต่พอช่วงหนึ่งเนี่ยเราก็พบว่า เราจะอาศัยเพื่อนๆไม่ได้ละเราก็จะต้องแบบเปิดตลาดด้วยตัวเองก็ตั้งเป็นเพจ ใน Facebook ขึ้นมาแล้วก็เลย เอ่อ มีบริษัทที่เขารับจ้างยิง ad อะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มคุย เราก็เลยให้เขาช่วยยิงให้ แล้วจากนั้นก็ยิง ad แรกๆก็ยิงน้อยๆก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ คราวนี้ก็เลย ทั่วประเทศ แม่สายยันเบตงก็สั่งกันมาหมดแล้ว
ว้าว
ผมคิดว่าครบทุกทุกจังหวัดแล้วนะที่ที่สั่งมาเนี่ยแม่ฮ่องสอนเอ่ยมาเนี่ยคือเราเราเรายังไม่ได้ทำสถิติแต่ว่า
ไปทั่วนะ
เราจำพวกที่อยู่อะไรได้จะมีจังหวัดแปลกๆนราธิวาสนี่ก็สั่งกันบ่อย
อาๆ
ครับอุบลราชธานีแม้แต่อำเภอห่างไกลอุ้มผางก็สั่งเกาะพะงันเกาะสมุยเกาะเต่าสั่งมาหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำให้ได้เห็นว่าเออระบบ โลจิสติกบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่แข่งขันกันสูงอ่ะงานเขาก็ดีเพราะนั้นเขาก็ สามารถที่จะแบบว่าส่งได้ตามเวลาอะไรต่างๆเราก็เลย คิดว่าใช้ประโยชน์ในด้านนี้ด้วยเพราะว่าเราทำออนไลน์โลจิสติกก็คือของคู่กันที่สำคัญมากเพราะเราไปส่งเองไม่ได้อยู่แล้วไงฮะเราก็เลยโอเคคิดว่าการขายออนไลน์มันคือการตอบโจทย์ของยุคนี้จริงๆอ่ะ
อา
อืม
และด้วยความที่มันเป็นของที่แบบแห้งดังนั้นมันก็สามารถอยู่ในเวลาส่งส่งอุณหภูมิปกติ
ส่งปกติเลยครับ เอ่อหนึ่งวันกรุงเทพและปริมณฑลใช้หนึ่งวัน ต่างจังหวัดสองวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ซาวโดเขามี shelf life หรือว่าอายุของเขาประมาณสามวัน
ก็ cover กับอายุของการขนส่ง
ก็ก็อยู่นอกจากว่า late ไปวันที่สามหรืออะไรก็จะให้รีบเข้า freeze เลยเพราะว่าถ้าเข้า freeze จะอยู่ได้เป็นเดือน
คือหมายถึงว่าหมายความว่าไปถึงปลายทางผู้รับก็เข้า freeze เลย
เอ่อแบ่งส่วนที่จะทานก่อนภายใน สองสาม วัน และที่เหลือเข้า freeze
ค่ะ
ครับ
อยู่ได้ยาวแค่ไหนนะคะ
ของผมอยู่ใน freeze เนี่ยสองเดือนแล้วก็ยังเอาออกมาทานได้วิธีทานก็ง่ายมากเลยก่อนจะนอนเอาออกจากตู้เย็น เช้ามาเท่านั้นเองเดินมาคืนชีพเหมือนเดิมทุกอย่าง
นิ่ม
ไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรเลยครับ
นิ่มเหมือนเรา
แต่ก่อนคนไม่รู้ว่าโอ๊ยขนมปังมันแช่ freeze ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยจริงๆไม่ต้อง sourdough ก็ได้ขนมปัง ทั่วๆไปก็ได้ลองไปแช่ freeze ดูก็เก็บได้
แล้วก็ใช้หลักการเหมือนที่พี่เกแนะนำเมื่อกี้
ใช่ครับแล้วก่อนนอนเอาออกมาเช้ามาเหมือนเดิมเลย
โอ้
ฮะ
คือ
แต่ว่าระหว่างที่ เราขนส่งเนี่ยเราไม่ได้ใช้ห้องเย็นเพราะว่ารู้สึกว่าก็ไม่จำเป็นมันมันมีอายุ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้เจ้า แบคทีเรียตัวดีตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ยืดอายุด้วย
อืมอืมอืม
มันคล้ายๆจะมีแอลกอฮอล์ เหมือนกับเวลาเราอะไรไปแช่ในแอลกอฮอล์มันจะอยู่ได้นานพวก
อืม
ดองเหล้าอะไรเงี้ยนะฮะมันจะอยู่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันจะมี สรรพคุณจะเรียกว่ามันชะลอการทำงานแบคทีเรีย ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มันสามารถอายุยาวได้กว่าขนมปังทั่วไปด้วยแล้วเราจะใส่สิ่งที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกเอทานอล เป็นซองเล็กๆแนบไปด้วยมันจะค่อยๆปล่อยกลิ่นแอลกอฮอล์มาทีละนิดมันจะช่วยชะลออายุไปได้
ก่อนที่เราจะซีลแพ็คเข้าไปอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับมันมันมีเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ในวงการขนมปังหรืออะไรเขาก็จะเริ่มรู้จักใช้ตัวนี้เยอะ
อ๋อ ค่ะดังนั้นก็คือไม่ไม่เกิดความเสียหายแน่นอนในระหว่างที่ยังไม่ถึง
ฮะ ไม่ครับนอกจากว่า ถ้าถึงช้าเนี่ย
การบูดเสียไม่มี
รา ราคือศัตรูที่สำคัญที่สุดของซาวโดราจะมาจะมาเยี่ยมเลย ซึ่งถ้า ลูกค้าท่านไหนเจอราก็ให้บอกส่งให้ใหม่เลย
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายส่งให้ทันทีรอบต่อไป
ยกเว้นว่าคุณไม่ใช่ว่าลืม
หรือเคลมได้เลย
วิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวันขอบคุณที่อยู่ตรงนี้
ตอนที่ไปเรียน ที่โรงเรียนเขาก็ขายด้วยเขาก็สอนมาเขาบอกว่าถ้าคุณไปทำมีปัญหาส่งใหม่จบ
อืม
เห็นไหมสามคำ มีปัญหาส่งใหม่จบ
ไม่ต้องโต้แย้งอะไรลูกค้าหรอก
ถูกไหมฮะ
อ่า
มีปัญหาก็ส่งใหม่จบ
อ่า
เพราะว่ายังไงเสียเนี่ยดูจากสถิติเขาเขาไม่ได้ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอส่งใหม่อยู่แล้วแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เองเราไม่เราก็ดูภาพรวมดีกว่าว่าเรายัง ยังยังสามารถที่จะมีกำไรอยู่หรือพูดง่ายๆว่า เราส่งข้ามไปเกาะสมุยเกาะพะงันจริงๆมันมีค่าส่งเพิ่มอีก
ใช่มันต้องไปข้าม
ที่ห่างไกลอีกห้าสิบบาทอะไรต่างๆแต่เราไม่คิด
จากแผ่นดินใหญ่ไปเรืออ่า
เพราะว่าเราดูภาพรวมไงฮะเราดูภาพรวมว่าเรายังได้กำไรอยู่ก็โอเค
ค่ะ อืม
เผลอๆได้กำไรนิดเดียวเองเขาสั่งก้อนเดียว
เอ็มพี่เกตบอกว่าส่งฟรีด้วยนี่ใช่ไหม
ส่งฟรี
ส่งฟรีไปจากเราเลย
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
ไม่มีขั้นต่ำด้วย
อ๋อ
ก็คือทำทุกอย่างให้มันง่ายอ่ะ แต่ว่าเรามาเช็คบัญชี สิ้นเดือนว่าเรายังมีกำไรถ้ามีก็ ตัดความยุ่งยากต่างๆออกไป
งั้น
คือเป็นคนไม่ไม่ชอบอะไรที่มันชอบ detail เป็นคนชอบ detail แต่ว่าไม่ชอบความยุ่งยากเกินจำเป็นเช่น ส่งฟรีเอ่อเอ่อหมายความว่าถ้ามีค่าส่งอะบวกตรงนี้บอก
เพราะทุกคนจะกลัวเรื่องการส่งไงรู้ไหมค่า
ขี้เกียจคิด ขี้เกียจคิดส่งฟรีเลยครับจบครับมีปัญหาส่งใหม่ครับจบครับไม่ต้องมาโต้เถียงโต้แย้งอะไร
อ่า สปอร์ตมาก
เพราะฉะนั้นก็เลยสิ่งที่ค้นพบจากการที่ขายมาหมื่นกว่าก้อนลูกค้า เจ็ดพัน คนเนี่ยก็คือว่าเราแทบจะไม่เคยโต้เถียงอะไรกับลูกค้าเลย ไม่เลย ทุกคนก็โอเคหมดเลยเหมือนเรากับเป็นลูกค้าในฝัน
<laughs> อ้า
ก็เพราะว่าเราอาจจะวางระบบเอาไว้ค่อนข้างที่จะทำให้ ยังไงดีฮะมันง่ายๆอ่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรต้องยุ่งยากใจอ่ะก็คือเขาเขาทักมาผมบอกทักได้เลยมีปัญหาทักเลยผมก็ส่งใหม่ก็แค่นั้นเองหรือก็เคลมเงินก็คืนกันเดี๋ยวนั้นโอนเดี๋ยวนั้นเลยก็
อืมอืม
มันก็เลยแบบสบายๆ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวิธีที่ถูกหรือเปล่าแต่แต่ว่าเราเราทำอย่างนี้มัน work มัน work กับเราเลยจริงกำลังอยากที่จะขยับ
เรามัน work อ่า TikTok นู่นนี่นั่นมีเยอะๆเหมือนเขา
อยากที่จะขยับแพลตฟอร์มหรือที่มั่นของเราไปที่อื่นด้วยตามยุคตามสมัยกำลังกำลัง
เหมือนเราไปหา audience กลุ่มใหม่ๆบ้าง
จะศึกษาอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเป็นแบบที่มั่นใหม่ได้เพราะ Facebook ก็ต้องยอมรับว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยเด็กพาร์ทไทม์ที่มาในไทม์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเล่น Facebook แล้วอายุยี่สิบนิดๆเนี่ยไม่มีใครเล่นแล้ว
อืมอืม
อะไรประมาณนี้แล้วก็ใน ไลน์ ก็กำลังดูอยู่ว่าเดี๋ยวจะอาจจะเพิ่มช่องทาง ไลน์ แอด อะไรไปแต่ว่าคนที่ทักทาง ไลน์ ก็เยอะเพราะว่าเรามีใส่ ไอ ดี ลงไปให้ในช่องทางการติดต่ออยู่แล้วครับ
อ่า
แต่ว่าหลักๆเนี่ยตอนนี้ยังจะเป็นเพจทาง Facebook
ค่ะราคาล่ะคะคุณเกรซหนูต้องรอกี่วันถึงจะได้ชิมขนมปังตัวนี้อะไร
จริงๆแล้วแต่รอบเลยครับแต่ว่าถ้าเดือนหนึ่งสามครั้งมันก็เลยจะอาจจะเฉลี่ยประมาณอาทิตย์กว่าๆสั่งแล้วก็อาจจะต้องอดใจรอนิดนึงอาทิตย์กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนราคาเราสตาร์ทที่สองร้อยยี่สิบบาทจะเป็นตัว
อ่า
plain
อืม
ตัวที่เป็นแป้งน้ำเกลือยีสต์เท่านั้นเองแล้วก็ขยับมาตัวที่เติมวอลนัทแคนเบอรี่เข้าไปก็เพิ่มอีกสามสิบเป็นสองร้อยห้าสิบ
อืม
เล็กตัวหนึ่งเรา add เอ่อ mixed fruit เข้าไปเต็มๆเลยก็ขอเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นสองร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็อีกตัวสุดท้ายนี้อันนี้อันนี้ไม่เหมือนใครเขาเลยจะเป็นชีส double cheese เป็นเชดดาร์ชีสที่จะเป็นชีสสีเหลืองชีสฝอยแล้วก็มีวอลนัทด้วยเยอะๆเป็นวอลนัท double cheese ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบครับ
อ่า
ส่งฟรี
ตัวไหน popular สุด
popular สุดคือวอลนัทแคนเบอรี่ plain เนี่ยจะเกาะเกาะวอลนัทมาเลยตัว P เนี่ยตัว plain นี่ก็จะ รอบนี้ประมาณสามสิบสองแต่จริงๆทุกรอบเต็มที่ห้า หกสิบ ก้อนอะไรเงี้ยครับแต่วอลนัทแคนเบอรี่ก็ยังคงยืนหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่าทานง่าย
อืมอืม
ทานได้เลยสบายๆอร่อย
คือบางอย่าง
วิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวันขอบคุณที่อยู่ตรงนี้
เนี่ยอย่างพอเราได้มาเราก็ต้องมาเช็คลม ว่ามันพร้อมที่จะอบหรือยังอย่างตัวนี้ยังไม่พร้อม
จะเข้าเตา อ่าฮะ
ตัวนี้มีลมนิดนึงละเราจะ test ด้วยการแตะ
ที่มันจะคืนตัว
การเด้งขึ้นมาถ้าคืนตัวแบบช้าหน่อยจะพอดีถ้าคืนตัวไวไวหน่อยเราต้องรอให้ยีสต์เขากินแป้งเข้าไปให้มันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มาอีกสักนิดนึง เนี่ยได้มาก็ยังยังอบไม่ได้เราต้องเขาเรียกว่า dough filling เนี่ยความยากของการเช็ค dough filling ตรงนี้ก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความยาก
ใช่เป็นเป็นศาสตร์ที่
ใช่ครับต้องเรียนนะฮะ
ต้องเรียนแล้วก็ต้องใจรักก็ต้องใช้เวลาใช้ทั้ง skill ในการที่จะต้อง สังเกตแล้วแต่ละครั้งแต่ละรอบ
ใช่ครับอย่างผมเรียน อย่างที่บอกก็หลายคอร์ส ลงทุนกับการเรียนเลยแล้วก็ฝึกตัวเองอีกหกเดือนอะ ทำทิ้งทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวันวันละสองก้อนขยับมาสี่ก้อนทำจากเตาติ้งตัวเล็กๆที่เห็นจนตอนหลังกว่าจะตัดสินใจซื้อเตาตัวใหญ่มาลงทุนก็เราต้องมั่นใจก่อนว่าเราทำได้
เรียกว่าเป็นความรักได้ยัง
ผมก
รักมันไหม็
เออ
เป็นอาชีพที่รักหรือว่าเป็นธุรกิจ
คืออยากเรียกว่าเป็นวิชาชีพมากกว่า คือสิ่งที่เราเป็นความหลงไหล passion ต่างๆเราคิดว่าทั้งชีวิตเราก็ทำมา หมดละตอนนี้เราเหมือนกับว่าลองเข้าอีกโหมดหนึ่งเป็นโซนของ entrepreneur ผู้ประกอบการดูบ้างเพราะว่าไม่เคยก็รู้สึกว่าท้าทายเหมือนกันแต่ถามว่าเป็นความรักขนาดนั้นไหมก็ไม่ใช่เป็นความชอบมากกว่า คือชอบหมายความว่าเราเฮ้ยเราอยู่กับมันได้ทั้งชีวิตโดยที่เราไม่ทรมานเนี่ยหานานมากกว่าจะเจอพอเจอว่ามันเป็นอันนี้ละ ลองดูก่อน เรายังไม่มีวันรู้หรอกจนกว่าเราจะได้ลองทำปรากฏเออก็ไม่ได้ทรมานอะไรนะยังตื่นตีสองได้ตื่นตีสี่ได้โดยที่แบบเออต้องตื่นไม่ไม่มีเลยเพราะที่ผ่านมามันอาจจะแบบมันมันเสิร์ฟใจมากกว่า แต่มันอาจจะไม่ได้เสิร์ฟกระเป๋าเงิน ก็เลยมันถึงโหมดที่เราต้องเสิร์ฟกระเป๋าเงินแต่ในขณะเดียวกันก็ ก็ยังดูแลใจอยู่ก็คือไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าโอ้โหทำอะไรที่เราแบบว่า ใจมันไม่ยอมหรืออะไรอันนี้อันนี้ใจก็ยังยอมอยู่เป็นความชอบไม่ได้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 ทรมานฮะก็เลยพยายามจะพบกันครึ่งทางอะระหว่างแบบว่าวิชาชีพแล้วก็สิ่งที่ตัวเอง ที่จะอยู่กับมันได้อะไรเงี้ยครับเป็นการพบกันครึ่งทางมากกว่าเพราะว่าอายุผมก็ไม่ได้น้อยแล้วเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แบบ ต้องคิดไปในทางใดทางหนึ่งแล้วก็เป็นอายุที่มีอายุพอสมควรละที่จะอืมรู้จักปล่อยวางบางอย่างแล้วก็เติมบางอย่างเข้ามาเพื่อที่จะให้มัน balance กันอะไรเงี้ยครับ